จงขอแล้วจะได้ จงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่พวกท่าน เพราะว่าทุกคนที่ขอก็ได้ และทุกคนที่แสวงหาก็พบ ทุกคนที่เคาะแล้วก็จะเปิดให้เขา ในพวกท่านมีใครบ้างที่จะเอาก้อนหินให้ลูกเมื่อเขาขอขนมปัง หรือให้งูเมื่อลูกขอปลา เพราะฉะนั้นถ้าพวกท่านเองผู้เป็นคนบาป ยังรู้จักให้ของดีแก่ลูกของตน ยิ่งกว่านั้นสักเท่าไหร่ พระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์จะประทานสิ่งดีแก่พวกท่านที่ขอต่อพระองค์ จงปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างที่พวกท่านต้องการให้พวกเขาปฏิบัติต่อท่าน เพราะนี่คือธรรมบัญญัติและคำสั่งสอนของบรรดาผู้เผยพระวจนะ พี่น้องมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราอยากได้ในชีวิตนะคะ แล้วสำหรับพระเจ้า พระเจ้าเปิดโอกาสให้เรานั้นขอกับพระองค์ผ่านทางการอธิษฐาน พี่น้องเรามีประสบการณ์นะคะบางครั้งเนี่ยเราแค่คิดนะคะข้าพเจ้าแค่คิดว่าข้าพเจ้าอยากกินสิ่งนี้หรือข้าพเจ้าอยากได้อะไรอย่างเงี้ย แค่คิดพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานทันทีเลยนะคะภายในวันนั้นหรือข้ามวันนะคะแต่มันมีบางสิ่งที่เราต้องการแล้วมันต้องใช้การขอที่ลึกขึ้นนะเพราะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตของเรา หรือว่ามันเป็นความปรารถนาที่แรงกล้าในชีวิตของเรา แต่สิ่งที่เราขอจากพระเจ้าต้องเป็นสิ่งที่ไม่ขัดต่อน้ำพระทัยของพระเจ้า ถ้าเป็นสิ่งที่เป็นพระประสงค์หรืออยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้า พระเจ้าตอบเราแน่นอนนะคะโดยเฉพาะพระสัญญาของพระเจ้าในชีวิตของเรา พระเจ้าสัญญากับเรานะคะว่าเราจะสูงขึ้นทางเดียว เราจะไม่ตกต่ำลง เราจะเป็นหัว เราจะไม่เป็นหาง คนที่อวยพรเรา คนนั้นก็จะได้รับการอวยพร คนที่สาปแช่งเรา พระเจ้าจะสาปแช่งผู้นั้น พระสัญญาของพระเจ้ามีมากมายนะคะที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยอยู่ในพระสัญญาคือการครบบริบูรณ์ ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะต้องมีเงินมากมายที่จะสรรหาได้ทุกสิ่ง แต่ชีวิตที่ครบบริบูรณ์คือชีวิตที่เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องการสิ่งใดอีกแล้ว พี่น้องเมื่อก่อนข้าพเจ้าก็ไม่เข้าใจนะว่าคำว่าครบบริบูรณ์มันหมายความว่าอะไร การที่จะมีครบบริบูรณ์หมายถึงว่าเราจะต้องมีบ้านมีรถมีลูก มีคู่ชีวิตที่ดีหรือไม่ มีงานที่ดีทำมีสิ่งดีทุกอย่างไว้อวดชาวบ้านนะคะแต่ความจริงแล้วความครบบริบูรณ์ของพระเจ้า มันมากกว่านั้นนะคะ ทั้งสุขภาพนะคะและที่สำคัญคือจิตใจที่มีสันติสุขและมีความสุขมีความสงบนะคะ เราอาจจะมีเงินทองมากมาย แต่เงินทองไม่ได้สร้างความสงบให้นะคะ หลายครั้งพี่น้องเวลาที่ข้าพเจ้ามีเงินเยอะนะอาจจะได้เงินก้อนไหนมาจากแบบหลายล้านนะคะสิ่งแรกเลยเราไม่มีสันติสุขนะคะไม่ใช่ว่าเพราะว่าไม่อยากได้เงิน แต่เวลาที่มีเงินกองอยู่ในบัญชีเยอะๆ เราจะรู้สึกว่าเอ๊ะเดี๋ยวพวกสแกมเมอร์จะโทรมาแล้วก็แบบปื๊ดเงินหายไปหมดอะไรพวกนี้นะคะมันจะมีความกังวลตามมา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบใช้เงินให้หมดนะคะ หมายถึงว่าเราก็ต้องเอาเงินออกจากบัญชีแล้วก็ไปลงทุนอย่างอื่นนะเพื่อที่ว่าเราจะอาจจะไม่ถูกโกงในวิธีทางนั้นนะคะอันนี้คือความกังวลในแบบของมนุษย์โลกนะคะ แต่พระสัญญาของพระเจ้าบอกเราว่าพระองค์จะให้ชีวิตที่ครบบริบูรณ์กับเราหมายความว่า มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับกายภาพแต่มันเริ่มต้นจากภายในของเราก็คือจิตใจที่มีสันติสุขมีความชื่นชมยินดีนะคะ แผ่นดิน สวรรค์ของพระเจ้าตั้งอยู่ภายในเราคือเรามีสันติสุขมีความชื่นชมยินดีและมีจิตสำนึกว่าเราเป็นผู้ที่ชอบธรรมนะไม่มีการฟ้องผิดในชีวิตของเรานี่คือความครบบริบูรณ์คนที่มีชีวิตที่ครบบริบูรณ์เขาอาจจะมีเงินแค่ไม่เท่าไหร่แต่เขามีความสุขมากเพราะว่าเขารู้ว่าเงินน่ะไม่ใช่ประเด็นที่จะทำให้เขามีความสุขแต่ความสุขที่แท้จริงนั้นคือมาจากพระเจ้านะ เพราะนั้นพี่น้องเราขาดอะไรเราขาดอะไรอยู่เราขอจากพระเจ้าเราทูลขอจากพระเจ้าโดยเฉพาะพระสัญญาของพระเจ้าวันนี้เราอาจจะมีชีวิตที่แบบมันยังตกอยู่ในความกลัวทำไมชีวิตของเรายังมีความกังวลแต่ละวันเราไม่สามารถหาความสุขได้เลย เพราะว่าใจของเรากังวลทุกสิ่งเริ่มจากความคิดเริ่มจากความรู้สึกและหัวใจภายในของเรานะคะเพราะงั้นให้เรามีมากแค่ไหนภายนอกแต่ถ้าภายในไม่มีความสุขนะคะ บางคนอาจจะแบบโอ้มีเงินเดือนแบบเดือนละเป็นแสนเพราะว่าสามีให้แต่สามีไปมีกิ๊กสามีไปมีครอบครัวใหม่พี่น้องถามว่าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นความครบบริบูรณ์ไหมมันไม่ใช่นะเพราะว่าหลายคนเนี่ยบอกว่าเงินทองเนี่ยเป็นพระเจ้าชีวิตที่ครบบริบูรณ์คือต้องรวยมีเงินเยอะๆฉันจะซื้อความสุขได้ทุกอย่างพี่น้อง เราไม่สามารถซื้อให้คนรักเราได้จริงใจนะคะเราอาจจะใช้เงินซื้อคน คนก็จะมาแบบเข้ามาป้อยอเรานะเพื่อคาดหวังบางสิ่งจากเราแต่ในวันที่พี่น้องหมดเงินนะคะจะไม่มีใครเหลืออยู่เลยเพราะว่าคนเหล่านั้นเข้ามาหาเราเพราะเงินเพราะนั้นเงินไม่สามารถซื้อได้ทุกสิ่งนะคะเงินทองไม่สามารถซื้อความจริงใจได้เลยนะความจริงใจเราจะเห็นเมื่อเราไม่เหลืออะไรเลยแต่ใครที่อยู่ข้างเราณเวลานั้นนั่นคือคนที่จริงใจกับเรานะคนที่ไม่ได้คาดหวังอะไรจากเราแต่พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างแล้วก็ support สนับสนุนซึ่งเราที่เป็นลูกของพระเจ้าเราควรจะเป็นแบบนั้นนะการคบคนของเราไม่ใช่เพื่อคาดหวังผลประโยชน์หรือคิดว่าโอ้ยคนนี้มีผลประโยชน์ให้ฉันคนนี้สามารถเป็น connection ของเราได้สามารถช่วยเราได้ในยามที่เราต้องการนะพี่น้องอย่าให้ความคาดหวังของเราอยู่ที่มนุษย์นะคะอย่าให้ความคาดหวังของเรานั้นอยู่ที่สิ่งที่เป็นปัจจัยภายนอกแต่ให้ความคาดหวังของเราอยู่ที่พระเจ้านะคะถ้าวันนี้เรายังขาดความครบบริบูรณ์เราขอจากพระเจ้าขอจากพระเจ้าพระองค์ให้เราแน่นอนพี่น้องพระเจ้าจะสอนเราให้เราเรียนรู้ว่า แท้จริงแล้วเนี่ยชีวิตที่มีชัยชนะชีวิตที่ครบบริบูรณ์นั้นมันเป็นแบบไหนพี่น้องเมื่อก่อนนี้ข้าพเจ้านะคะก็เหมือนคนอื่นๆก่อนที่จะรู้จักพระเจ้าความคาดหวังในชีวิตคือเราอยากรวยเราอยากมีทุกสิ่งเราอยากมีหน้ามีตาเราไปที่ไหนก็จะมีคนยกย่องเชิดชูนะคะอันนี้เป็นความฝันแล้วก็เป็นเป้าหมายของคนทั้งโลกทุกคน แต่พี่น้องเมื่อข้าพเจ้ารู้จักพระเจ้าแล้วเมื่อเรามีสิ่งนั้นนะแล้วเมื่อเรามีสิ่งเหล่านั้น มันกลับไม่ได้มีความหมายกับเราเลยสำหรับข้าพเจ้านะคะให้เรามีเงินมากแค่ไหนพี่น้องมันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงมันอาจจะเป็นความสะดวกสบายนะคะที่บางทีอาจจะเกินความจำเป็นนะคะแต่มันไม่สามารถเทียบกับการมีพระเจ้าได้เพราะว่าให้เรามีครบทุกสิ่งแต่เราก็ยังมีปัญหาได้แล้วเงินของเราไม่สามารถแก้ปัญหาได้ทุกอย่างนะคะมันอาจจะแก้ได้บางอย่างแต่ไม่ใช่ทุกอย่างแน่นอนนะคะเงินไม่สามารถจะปลอบใจเราได้บางคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยอย่างน้อยฉันก็เข้าไปร้องไห้ในรถเบนซ์ก็ยังดีกว่าที่จะไปร้องไห้ที่แบบบ้านสมซอ <laughs> นะบางคนอาจจะคิดแบบนั้นก็อาจจะใช่นะอาจจะสะดวกสบายแต่มันไม่สามารถเยียวยารักษาบาดแผลภายในได้เพราะฉะนั้นการเยียวยารักษาภายในการรื้อฟื้นภายในการให้สันติสุขและความชื่นชมยินดีการให้ความสุขโดยไม่มีอะไรที่จะสามารถมาคอนโทรลได้เนี่ยมีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่ให้ได้นะศาสนาก็ให้เราไม่ได้เพราะว่าข้าพเจ้าก็เคยไปอยู่วัดเวลาถือศีลหรือกินเจมันก็ช่วยให้เรามีความรู้สึกดีระยะหนึ่ง แต่จะบอกว่านั่นมันไม่ใช่คำว่าสันติสุขนะคะคำว่าสันติสุขเนี่ยคือ เราสามารถที่จะมองข้ามทุกสิ่งที่รบกวนเราได้แต่ยังคงรักษาสันติสุขที่อยู่ภายในพี่น้องเมื่อไหร่ก็ตามที่หัวใจเรามีสันติสุขมันคือชัยชนะแท้จริงนะคะเพราะว่ามันไม่มีอะไรข้างนอกที่จะมากระทบหรือเปลี่ยนแปลงใจของเราได้เลยเนี่ยเรารู้สึกว่าเรามีเสรีภาพเรามีความสุขเรามีชัยชนะนี่มันคือทุกสิ่งที่ครบบริบูรณ์จริงๆเมื่อเราสามารถควบคุมทุกสิ่งได้โดย ไม่มีสิ่งใดที่จะขโมยสันติสุขหรือความสุขของเราไปได้ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บป่วยไม่ว่าจะเป็นความไม่มีขาดแคลนไม่ว่าจะเป็นเสียงคนที่ไม่ชอบเราหรือนินทาเราหรือ โจมตีเราพี่น้องสิ่งเหล่านั้นเราจะรู้สึกเฉยๆนะคะเราจะรู้สึกเฉยๆเราจะไม่รู้สึกนั่นอะไรเลยนะคะ เมื่อก่อนนี้ข้าพเจ้าคิดว่าทำยังไงนะเราถึงจะหนักแน่นมั่นคงแล้วก็ไม่มีความรู้สึกกับสิ่งเหล่านี้ที่มากระทบเราจากภายนอกทำยังไงเราถึงจะเลิกกังวลทำยังไงถึงจะหายกลัว ข้าพเจ้าเคยคิดว่า ตอนนั้นยังไม่รู้จักพระเจ้านะคะเราก็คิดว่า เราอยากเป็นคนที่ไร้ความรู้สึกไร้หัวใจเพื่อที่เราจะไม่เจ็บปวดแล้วก็ไม่รู้สึกกับสิ่งเหล่านั้น พี่น้องแต่นั่นไม่ใช่วิธีทางของพระเจ้านะคะมันไม่ใช่หนทางของพระเจ้า พระเจ้าไม่ได้อยากให้เราเผชิญปัญหาโดยที่เป็นคนที่หัวใจหรือความรู้สึกที่ตายด้านนะอันนั้นคือสิ่งที่ตายแล้วนะคนที่ตายแล้วย่อมไม่รู้สึกอะไรเพราะนั้นคนที่มีความรู้สึกหรือหัวใจตายด้านนะคะจนไม่รับรู้ความรู้สึกอะไรไม่รับรู้ความรู้สึกของคนอื่นไม่รับรู้ความรู้สึกของความเจ็บปวดหรืออะไรแบบนั้นเรียกว่าคนที่ตายแล้วนะคะมันตายไปแล้วมันไม่รู้สึกอะไรแต่ในทางของพระเจ้าไม่ใช่นะชัยชนะที่เราได้จากพระเจ้าเพราะว่าเรามีสันติสุขมากเหลือเกินแล้วสันติสุขนั้นมันควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างไม่ให้มีผลกระทบภายในเราเพราะว่าเรามองสิ่งเหล่านั้นแล้วเรารู้ว่าเรามีทางออก เรามองปัญหาเหล่านั้นเรามองสถานการณ์เหล่านั้นแล้วเรารู้ว่าเรามีทางออกเสมอเรามีทางแก้พระเจ้าจะช่วยเรานะนี่คือความไว้วางใจที่เรารู้ว่าพระเจ้าจะเข้ามากู้สถานการณ์เรารู้ว่าพระเจ้าทรงอยู่เคียงข้างเราเสมอนะคะข้าพเจ้าพูดเสมอว่าเหมือนกับพระเยซูพระองค์ทรงมีสันติสุขมากพระองค์สามารถหลับได้ท่ามกลางพายุนั่นคือชีวิตที่ครบบริบูรณ์นะคะเพราะว่าไม่มีสิ่งใดที่จะขโมยไปจากเราได้เมื่อเรามีสันติสุขภายในพี่น้อง เท่ากับว่าเรามีทุกสิ่งและจะไม่มีปัญหาใดที่จะกระทบเราได้นะและนั่นคือพระสัญญาที่พระเจ้าต้องการให้กับเราทุกคนนะคะเพราะนั้นถ้าเรายังไม่มี ถ้าชีวิตของเรายังไม่ครบบริบูรณ์ถ้าชีวิตของเรายังไม่เป็นไปตามพระสัญญาของพระเจ้าพี่น้องเคาะนะคะหาจากพระเจ้าเราต้องหาจากพระเจ้าเท่านั้นเคาะอธิษฐานหาจากพระองค์บางคนก็บอกว่าก็อธิษฐานแล้วไงอธิษฐานแต่มันไม่ได้ พี่น้อง ถามว่าถ้าเราอยากได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างมากเราจะทำยังไงเราจะตื้อนะแล้วเราจะขอพระเจ้าอย่างไม่หยุดยั้งเลยเราก็จะขอเมื่อขอแล้วบางคนอาจจะแบบว่าเอ๊ะขอจนแบบนานแล้วแต่ก็ยังไม่ได้นะ พี่น้องสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำเพิ่มก็คือเมื่อเราขอเมื่อเราเคาะแล้ว เราต้องประกาศสิทธิการครอบครองของเราด้วยนะ ประกาศการครอบครองพระสัญญาของพระเจ้าเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นนะพระเจ้าให้เราหมดแล้วเมื่อเราขอแล้วพี่น้องเรา ครอบครองแล้วยึดเอายึดพระสัญญานั้นนะเราต้องทำทั้งสองสิ่งไม่ใช่แค่ขออย่างเดียว เมื่อขอเสร็จแล้วเรายึดเอามาเป็นของเราเพราะว่าเป็นพระสัญญาเป็นมรดกของลูกของพระองค์ทุกคนนะคะแล้วเราจะได้ตามสิ่งที่เราขอนะคะเพราะนั้นพี่น้องวันนี้เราถามตัวเองว่าชีวิตของเราเป็นยังไงอยู่เราขาดอะไร เรามีอะไรไม่เพียงพอ ปัญหาอะไรที่เราเจอซ้ำๆซากๆพี่น้องใคร่ครวญนะคะอย่าปล่อยให้ตัวเองนั้นตกอยู่ในความเศร้าหดหู่อย่าปล่อยให้ตัวเองนั้นตกอยู่ในความกังวลใจนะเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ได้มาจากพระเจ้าแต่มารซาตานนั้นพยายามรบกวนสันติสุขของเราพยายามที่จะขโมยสันติสุขและความชื่นชมยินดีของเราไป มารซาตานพยายามที่จะขโมยความเชื่อของเราไปผ่านปัญหาต่างๆนะคะถ้าพี่น้องไปหลงกลตามมันนะคะ เราก็จะเสียความชื่นชมยินดีเราก็จะเสียสิ่งที่ควรเป็นของเราไปเพราะนั้นพี่น้องเรายึดเอาคืนมาสิ่งที่เป็นของเรานะคะให้เราอธิษฐานแบบนี้นะคะ พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระสัญญาและมรดกของพระองค์ที่ทรงมอบให้กับเราคือชีวิตที่ครบบริบูรณ์คือสุขภาพดีแผ่นดินสวรรค์ของพระองค์เป็นเช่นใดเราเป็นไปเช่นนั้นในแผ่นดินโลกนี้สิ่งที่พระองค์ทรงสัญญานั้นเป็นความจริงทุกอย่างและเราอธิษฐานพระเจ้าทูลขอจากพระองค์พระเจ้าสิ่งที่เป็นสิทธิของเราพระเจ้าความชอบธรรมที่มาจากพระเยซูคริสต์เจ้าความชื่นชมยินดีสันติสุขผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตของเราการเยียวยารักษาการหายโรคพระเจ้าสิ่งดีทุกอย่างเราประกาศยึดเอาในพระนามของพระเยซูเราเชื่อว่าพระองค์ทรงตายเพื่อเราเพื่อเรานั้นจะได้ครอบครอง พระสัญญาของพระเจ้าพระเยซูทรงตายเพื่อเราเพื่อเราจะมีชีวิตอยู่ในพระสัญญาพระเยซูได้ทำสิ่งที่ยากไว้สำหรับเราเพื่อเราจะมีความชื่นชมยินดีเพื่อเราจะรับเอาพระพรที่พระองค์ทรงเตรียมไว้ให้กับเรา เพื่อเราจะรับพระพรของพระองค์ได้อย่างง่ายดายขอบคุณพระเยซูที่พระองค์ทรงตายเพื่อบาปของเรา ที่พระองค์ทรงรับคำสาปแช่งทั้งหลายที่ตกทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษของเรานั้นพระองค์ทรงรับคำสาปแช่งทั้งหมดไว้ที่พระองค์พระองค์เจ้าค่ะลูกอธิษฐานขอบคุณพระองค์ในความรักและการจัดเตรียมของพระองค์ทุกอย่างในชีวิตของลูก ขอพระองค์ทรงโปรดยกโทษให้กับลูกด้วยถ้าวันนี้ลูกดำเนินชีวิตอย่างคนที่ขาดความเชื่อและจมอยู่ในความกังวลจมอยู่ในความทุกข์ใจ พระองค์เจ้าค่ะถ้าลูกนั้นมีท่าทีไม่ถูกต้องและหมดความเชื่อไปจากพระองค์เพราะปัญหาต่างๆที่รุมเร้าลูกอธิษฐานขอพระองค์ทรงโปรดยกโทษให้กับลูกด้วย และลูกขอที่พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นจะลื้อฟื้นความเชื่อของลูกขึ้นมาพระเจ้าให้ความเชื่อของลูกนั้นเป็นความเชื่อที่อัศจรรย์พระองค์เจ้าค่ะและความเชื่อนั้นสามารถพลิกแพลง ทะลุทะลวงทุกสิ่งที่มันตันพระองค์เจ้าค่ะหนทางที่ตันให้ลูกมีความเชื่อที่ทะลุทะลวงหนทางนั้นเพื่อเห็นความสว่างและสิ่งที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับลูก พระองค์เจ้าค่ะขอบคุณพระองค์สำหรับชัยชนะที่มาจากพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นชัยชนะที่มารซาตานไม่สามารถต้านทานได้เลยพระองค์เจ้าค่ะลูกประกาศชัยชนะนั้นในชีวิตของลูกและจะไม่มีสิ่งใดที่ทำให้ลูกล้มลงเพราะว่าพระเจ้าทรงอยู่กับลูกพระเจ้าทรงช่วยกู้ลูกและพระองค์นั้นไม่ปล่อยให้ลูกนั้นเดินลำพังแต่พระองค์ทรงอยู่กับลูกเสมอขอโทษพระองค์ถ้าลูกไม่เคยเห็นว่าพระองค์ทรงอยู่ใกล้เพราะสายตาของลูกได้จดจ่ออยู่ที่กับปัญหาจนลืมที่จะมองเห็นพระพักตร์ของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะเวลานี้ลูกเข้ามาอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า เข้ามายืนอยู่ต่อพระองค์และประกาศความช่วยเหลือที่มาจากพระองค์และขอบคุณพระองค์ความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่เสมอทุกเวลา พระองค์เจ้าค่ะลูกอธิษฐานและประกาศยึดครองมรดกของลูกทุกอย่าง และอธิษฐานประกาศการปกป้องอารักขาส่วนมรดกของลูก ประกาศปกป้องอารักขาส่วนพระพรของลูก และสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้กับลูก และสั่งห้ามไม่ให้มารซาตานวิญญาณชั่วนั้นขโมย ลักฆ่าหรือทำลายไปได้ พระองค์เจ้าค่ะลูกอธิษฐานและประกาศยึดไว้ด้วยความเชื่อ ขอบคุณพระองค์สำหรับพระพรแห่งความมั่งคั่ง ขอบคุณพระองค์สำหรับพระพรแห่งสุขภาพดี และลูกไม่เจ็บป่วยในสิ่งใด ขอบคุณพระองค์สำหรับสิทธิอำนาจที่อยู่ที่ริมฝีปากของลูกนี่เอง ไม่ว่าลูกจะพูดสิ่งใด สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นพระเจ้า เพราะว่าพระหัตถ์ของพระองค์นั้นช่วยลูกและยึดลูกไว้ เพราะว่าพระโอษฐ์ของพระองค์ผ่านริมฝีปากของลูก เมื่อลูกสั่งสิ่งใดสิ่งนั้นจะเกิดขึ้น พระองค์เจ้าค่ะช่วยให้ลูกมีความเชื่อ พระเจ้าเชื่อว่าสิ่งที่ลูกพูดนั้นจะเป็นไปตามสิ่งที่พูด เพราะว่าพระองค์ทรงไม่บิดพลิ้วตามพระสัญญาของพระองค์ สิ่งใดที่พระองค์ทรงตรัสสิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นพระองค์เจ้าค่ะ และช่วยให้ลูกนั้นได้พูดสิ่งที่สอดคล้องกับสิ่งที่พระเจ้าทรงตรัสพระองค์เจ้าค่ะ เพราะว่าสิ่งใดที่ลูกขอในน้ำพระทัยของพระองค์นั้น สิ่งนั้นจะเกิดขึ้น และลูกอธิษฐานขอบคุณพระองค์ล่วงหน้าพระเจ้าในความช่วยเหลือในสติปัญญา และการวินิจฉัยและผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ทุกสิ่ง คุณสมบัติของพระวิญญาณบริสุทธิ์ทุกสิ่งอยู่ในชีวิตของลูก ที่ลูกจะดำเนินชีวิตด้วยสติปัญญา ความรอบคอบ และอยู่ในการปกป้องอารักขาของพระองค์ทุกสิ่ง พระองค์เจ้าค่ะ ในพระนามของพระเยซูเราประกาศชัยชนะอยู่เหนือกิจการของมารซาตาน และการงานของซาตานนั้นเราสั่งทำลายในพระนามของพระเยซู งานของซาตานจะไม่มีสิทธิ์และจะไม่เกิดผลในชีวิตของลูกเลย ไม่ว่าสิ่งใดที่มันหว่านเข้ามา ไม่ว่าเมล็ดพันธุ์ใดที่มารซาตานได้หว่านเข้ามาในชีวิตของลูกนั้น ลูกอธิษฐานถอนเมล็ดพันธุ์นั้นออกไป และขอไฟของพระเจ้านั้นเผาทำลายการงานของซาตานทุกสิ่ง แต่ขอให้เมล็ดพันธุ์ที่พระเจ้าทรงหว่านไว้ในชีวิตของลูก เมล็ดพันธุ์แห่งพระวจนะของพระองค์นั้นเติบโตและเกิดผลในชีวิตของลูก เพื่อที่จะเกิดผลอย่างมากมาย พระองค์เจ้าค่ะเพื่อชีวิตของลูกนั้นจะสำแดงถึงพระพรที่พระเจ้าทรงอวยพร พระองค์เจ้าค่ะเพื่อที่ผู้คนจะเห็นความแตกต่างของพระเจ้าที่ทรงฤทธานุภาพ และพวกเขาจะเห็นฤทธานุภาพของพระเจ้าในชีวิตของลูกในทุกๆด้านที่ลูกดำเนินชีวิตอยู่พระเจ้า ลูกจะไม่ดำเนินชีวิตอย่างคนที่พ่ายแพ้หรือท้อแท้พระองค์เจ้าค่ะ แต่ลูกจะดำเนินชีวิตในชัยชนะของพระเยซู และประกาศชัยชนะอยู่เหนือทุกสิ่งพระเจ้า ลูกขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน